ช่วงเล่าข่าวชาวตรัง
คุณผู้ฟังค่ะในช่วงของเหล่าข้าวชาวตรังค่ะเจ้านางมีข้าวการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตรังเพื่อจะติดตามสถานการณ์ของโรคกับมาตรการป้องกันควบคุมโรคโควิด สิบเก้า รวมถึงการบริหารจัดการวัคซีนของจังหวัดตรังของเรามีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนายขจรศักดิ์เจริญโสภาเป็นประธานในการประชุมนะคะในฐานะประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตรังค่ะก็มีคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตรังรวมถึงภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมกันที่ห้องพระยารัศดาศาลากลางจังหวัดตรังชั้นห้าคุณผู้ฟังทางฝ่ายปกครองนะคะท่านปลัดจังหวัดนะคะท่านวิสิตอนันต์วรปัญญาก็ได้รายงานสรุปผลบุคคลที่เข้ารับการกักกันในสถานที่กักกันของจังหวัดหรือว่า Local Quarantine แอล คิว ผลการดำเนินงานของศูนย์รับแจ้งผู้ติดเชื้อหรือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รวมถึงสถานการณ์เตียงผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลสนามรวมถึงหอผู้ป่วยเฉพาะกิจในขณะที่ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรังก็ได้รายงานสถานการณ์ของโรคมาตรการป้องกันควบคุมโรคโควิด สิบเก้า รวมไปถึงการบริหารจัดการวัคซีนโควิด สิบเก้า ของจังหวัดตรังของเรานอกจากนี้ยังมีเรื่องที่เขาเสนอให้ที่ประชุมได้รวมกันพิจารณาในการแต่งตั้งกรรมการกรรมการและก็ผู้ช่วยเลขานุการในคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตรังเรื่องของการสนับสนุนศูนย์พักคอยอำเภอห้วยยอดกับอำเภอยานตาข้าวเพื่อป้องกันและก็ยับยั้งภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินจากสถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า การข้อจัดงานโครงการแว่นตาผู้สูงอายุในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ห้องประชุมคอซิมบี้นะคะเทศบาลเมืองกันตังโดยศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดตรังการข้อจัดงานเทศกาลอาหารและสินค้าทั่วไทยระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สนามข้างอนุสาวรีย์พระยารัศดานุประดิษฐ์รวมไปถึงการข้อจัดงานบิกินี่รันจังหวัดตรังค่ะในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสมาคมการท่องเที่ยวและโรงแรมจังหวัดตรังจัดกันที่ชายหาดปากเมงอำเภอสิเกาจังหวัดตรังของเราค่ะนะคะกาได้นำข้าวที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตรังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ฟังวันนี้ถือได้ว่าจังหวัดตรังของเราค่ะเป็นจังหวัดเดียวในประเทศไทยเราไม่นับสบคกลางที่เขารายงานสถานการณ์ในภาพรวมทั่วประเทศแต่ถ้าตามเป็นรายจังหวัดจังหวัดตรังเป็นจังหวัดเดียวจริงๆค่ะที่มีการแถลงสถานการณ์การแพร่ระบาดให้ประชาชนได้รับทราบแต่ว่าคุณผู้ฟังคิดแลตั้งแต่เดือนเมษายนเทผ่านมาคุณผู้ฟังนะคะปีหกสี่เราถ่ายทอดแถลงข่าวประจำวันทางสวทตรัง เอฟ เอ็ม เก้า สิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์มาอย่างต่อเนื่องค่ะ Facebook Fanpage สวทตรังไลเหล่าไลสดไอแหล่ให้ฟังกันถูกวันพุธค่ะมีโฆษกสบคคือนายแพทย์ตุลการมักคุณและกรองโฆษกคือแพทย์ยิ่งทิพย์ลดาบุญชัยคุณผู้ฟังไม่ได้หยุดเลยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะพีพีก็ก็ต้องมากันไม่เว้นวันหยุดราชการสวทตรังเราทางช่างเทคนิคทางฝ่ายข้าวฝ่ายรายการก็ต้องไปติดตามสถานการณ์นะคะประกาทีมจุดท้ายถอดของเราแล้วนะคะรวมไปถึงโคซอกด้วยนะคะก็ทำงานกันมาอย่างต่อเนื่องวันนี้สถานการณ์เริ่มคลี่คลายแล้วค่ะเราก็ไปข้อท่านผู้ว่าแล้วเลยค่ะคุณผู้ฟังว่าท่านผู้ว่าค่ะให้หนุ่ยได้หยุดพักผ่อนมั่งสถานการณ์เราดีขึ้นแล้วท่านผู้ว่าก็เห็นดูเลยนะคะนะก็บอกว่าแต่ว่าก็ต้องให้ประชาชนได้รู้ข่าวท่านผู้ว่าก็เลยให้มีการแถลงทุกวันจันทร์และวันศุกร์ค่ะคุณผู้ฟังก็คือสวทตรังท้ายถอดสดให้ฟังเหมือนเดิมไล่สดให้แลกกันเหมือนเดิมทุกวันจันทร์กับวันศุกร์เพราะว่าจะได้สรุปนะคะสถานการณ์ให้ได้ติดตามกันการบริหารวัคซีนไปถึงในปันปรือแล้วมติคณะกรรมการโรคติดต่อออกมาปันปรือนะคะคุณผู้ฟังนะคะที่แต่ว่าหลายคนว่าเอาแล้ววันอังคารวันพุธวันหัสวันเสาร์วันอาทิตย์ล่ะคือทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรังเนี่ยเขาทำอินโฟกราฟิกสรุปสถานการณ์ในแต่ละวันมาเรียบร้อยแล้วสวทตรังจะนำเสนอในรูปแบบของข่าวนำเสนอในรูปแบบของการประชาสัมพันธ์ผ่านทางรายการต่างๆของสถานีให้คุณผู้ฟังได้รับทราบสถานการณ์แล้วเราจะโพสต์เรื่องทั้งหมดอินโฟกราฟิกทั้งหมดค่ะคุณผู้ฟังหน้า Facebook Fanpage ของสวทตรังไลท่านก็สามารถที่จะติดตามกันได้เหมือนกันค่ะคุณผู้ฟังค่ะแล้วเราจะพยายามขยายภาพอินโฟกราฟิกสถานการณ์โควิดประจำวันเนี่ยไปในไลน์ช่องทางต่างๆในกลุ่มต่างๆรับรองเลยว่าข่าวถึงฐานอย่างแน่นอนนะคะถ้าใครยังไม่ได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มผู้ฟังของสวทตรังท่านแอดเข้ามาเลยค่ะหรือไม่ก็บอกเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มนี้ช่วยดึงท่านเข้ากลุ่มมาที่เราจะมีข้อมูลข่าวสารพวกนี้ให้ท่านได้รับทราบรับรู้อย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะนะที่นี่เราก็จะมีประเด็นในการเปลี่ยนแปลงเรื่องของทีมโคซอกสบคจังหวัดตรังลาวเลยค่ะเพราะว่าท่านนายแพทย์ตุลาการมาคุณคุณหมอตุลเนี่ยค่ะท่านกาทราบแล้วใช่ไหมคะว่าท่านเปิดตัวเต็มทีแล้วจะลงเล่นการเมืองใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นท่านจะปฏิบัติหน้าที่สิ้นสุดในเดือนกุมภาพันธ์นี้พอเดือนมีนาคมปั๊บท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตรังนายแพทย์สิ้นชัยรองเดชจะมารับหน้าที่โฆษกสบคจังหวัดตรังแทนนะคะแทนคุณหมอตุลนะคะคุณหมอตุลก็ได้ไปทำภารกิจของท่านนะคะนะ แล้วก็ทีนี้ในส่วนของรองโฆษกคุณหมอนิ้งแพทย์หญิงทิพรดาบุญชัยท่านเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสมองค่ะคุณผู้ฟังเคสผ่าตัดในแต่ละรายแต่ละรายเนี่ยต้องอาศัยมือหมอนิ้งค่ะนะคะเพราะฉะนั้นงานของท่านหล่อนมือมากเลยนะคะแล้วการงานพวกนี้มันจะต้องปีที่ปีท่านนะคุณผู้ฟังสมองของคนนี่ค่ะคุณผู้ฟังก็เลยไม่อยากให้คุณหมอนิ่งต้องมานั่งเป็นกังวลอยู่ตรงนี้จะได้มีเวลาทุ่มเทให้กับคนไข้นะคะคุณผู้ฟังกาทางโรงพยาบาลตรังโดยท่านนายแพทย์สมบัติอาสธนะสวภาคผู้อำนวยการโรงพยาบาลตรังจะได้จัดห้าบุคลากรของโรงพยาบาลตรังมาทำหน้าที่รองโฆษกเพิ่มเติมอีกซ่องท่านมาช่วยท่านนายแพทย์สิ้นชัยรองเดชนะคะรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตรังในการรายงานสถานการณ์ให้คุณผู้ฟังได้รับทราบแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะลดจำนวนอยู่ตลอดนะคะคุณผู้ฟังช่วงในที่สถานการณ์มันมีการปรับเปลี่ยนมีอะไรที่จะต้องนั้นเราจะมีเฉพาะกิจตลอดหรือเราอาจจะต้องกลับมาถ่ายทอดกันทุกวันก็ได้แต่ตอนนี้เราจะลดเลือกแค่สองวันไปก่อนนะคะคือวันจันทร์กับวันศุกร์ค่ะคุณผู้ฟังก็ชี้แจงให้คุณผู้ฟังได้รับทราบตรงนี้กันกันนะคะนะ